ครับก็สวัสดีครับ อันนี้ นะครับอาหารปลาบอลหรรษานะครับที่ผมเคยทำคลิปอาหาร <coughs> ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะว่าเฮ้ย คุณทำแต่คลิปทำอาหารแต่คุณไม่เห็น อาหารปลาที่คุณทำมาเลี้ยงเลย อันนี้เป็นนาจำลองนะครับพลาดไปแล้วอันนี้ ข้าว เอาข้าวไก่มาปลูกซะงั้น ลองดูนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีทั้ง ปลาดุกแล้วก็ปลานิลนะครับ ชุดนี้ คือเบาตัวได้ไวมากเลยครับจุลินทรีย์เข้าไปกินได้ดีมาก ลอยตัวอย่างไวเลยครับ น้ำหนักของลูกบอลเนี่ย ที่เราปั้นเนี่ยคือจะเบากว่าเดิมนิดหน่อยนะครับแต่สามารถ ลอยน้ำได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ มันก็จะ กินกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ วนกินกันไปเรื่อย แล้วก็ ไม้หลักที่ผมปักไว้ตรงนู้นนะครับผมเอาฟางนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรการสร้างแพลงก์ตอนนะครับลายแดงลายแดงลายเขียวนะครับ เป็นการ เลี้ยงปลาอีกทางหนึ่งนะครับนี่ครับใส่ตะกร้าไว้ เพราะว่า ให้มันเกิดไวหน่อย เป็นทั้งลายแดงลายเขียวนะครับ แต่ถ้า ปกติแล้วเขาก็จะไม่ใส่แน่นหนาอย่างนี้ นะครับ ปลามันก็จะค่อยๆตอดกินลูกบอลมันก็จะกิ้งไปเรื่อยๆจนหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อปลานิลข้างหลังกันนะครับแป๊บนึงครับ ครับอันนี้ก็เชื้อที่เดินนะครับไม่ต้องตกใจนะครับบางลูกก็เดินทั้งก้อนเลยนะครับเผลอๆเนี่ยเอาไปใส่แทนปุ๋ยได้เลย นะครับ อันนี้ผมปล่อยปลาค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่า เป็นการเลี้ยงครั้งแรกเหมือนกัน บ่อก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผักตบชวานี่ขึ้นเต็มเลยไม่เครียดละเอาไปทำปุ๋ยได้นะครับ ครับ ปลาเขาจะวิ่ง วนกินกันอย่างเงี้ยครับ คือเราจากที่เราปั้นก้อนเสร็จเนี่ย ใช้เวลาปกติแล้วเนี่ยอย่างน้อย7วันอันนี้ แค่ประมาณ 3-4 วันเองครับคือเชื้อมันเดินดีมากครับ นะครับ กันจะไม่ต้องแย่งกัน ครับแล้วก็ <coughs> ถ้าเราจะเลี้ยงปลาเงี้ยครับคือ พวกนี้กินอาหารเก่งมากนะครับเราต้องหาวิธีนะครับผมเคยคิดว่าเลี้ยงปลาเนี่ยต้องเลี้ยงด้วยหัวอาหารอย่างเดียวความจริงแล้วไม่จำเป็นนะครับก็ผมก็สร้างอาหารไว้อีกที่นึง นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเลี้ยงปลาได้แค่มื้อเดียวนะครับ ทำงานประจำอยู่อันนี้ เป็น ฟางแล้วก็ทับด้วย ขี้วัว คือทำสลับชั้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ทำสลับชั้นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้ก็จุ่มน้ำไว้ มันเป็นการสร้างแพลงก์ตอนได้เหมือนกันนะครับ ก็ปลาเขาหิวเขาก็จะมากินเองนะครับ มีบ่อค่อนข้างรกมาก แต่ปลานี่เลี้ยงนานแล้วครับมันไม่ค่อยโตที่มันโตช้าเพราะว่า ผม <coughs> ใส่ปลาแน่นเกินไปโดยที่เรียกว่าอะไรล่ะ รู้เท่าไม่ถึงการดีกว่าเนาะ อยากจะได้ปลาเยอะๆมันก็นี่เอาออกไป3รอบแล้วนะครับ ทอดแหด้วยนะครับ เอาออกไป3รอบแล้ว มันก็ ยังแน่นอยู่ เนี่ยมันก็ ไปแล้วครับเข้าป่าไปแล้วเด็ก นี่ครับมันคือ อาหาร ยัง ถ้ามันไม่กินเนี่ยแล้วมันตกลงไปในพื้นเนี่ย คือมันก็จะไปสร้างแพลงก์ตอนเองนะครับ เห็นไหมครับ ตัวโตๆก็มีนะครับเท่าฝ่ามืออะไรเงี้ยก็พอมีให้เห็น นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปดูการทำอาหารปลานะครับ แบบลดต้นทุนแบบนี้นะครับ มีส่วนผสมไม่กี่อย่างนะครับ ก็ ลองเข้าไปดูนะครับอาหารปลา บอลหรรษานะครับบายปาแมนนะครับ ก็หลักๆเลยครับก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับปลูกไว้รอบบ่อเลย นะครับจิ้มไปก้านเดียวก็แตกไปเรื่อยนะครับ ยังไงก็ ถ้าเลี้ยงไว้ดูเล่นหรือ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นถ้าเลี้ยงแบบไม่รีบแบบนี้เราทำเศรษฐกิจพอเพียงกันอยู่นะครับก็เลี้ยงปลาไว้กินเอง ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ถ้าใครจะขายเนี่ยผมแนะนำเลยว่า ให้ขายแค่วันละ10ตัวนะครับ ปลาที่เราเห็นอยู่เนี่ย ผมจะขายถ้ามันโตได้ไซส์อะไรเงี้ยผมจะขายแค่วันละ10ตัว ขายแบบแปรรูปนะครับอย่าใจร้อนนะครับเพื่อนๆเราเดินตามรอยพ่อหลวงแล้ว ทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ยเราต้องคิดให้ดีครับถ้าเราจับหมดเนี่ยเราก็ได้ทีเดียวครับแต่ถ้าเราขายวันละ10ตัวเนี่ย เอาไปปิ้งขายนะครับเอาไปแปรรูปทำเป็นอาหารเนี่ย10ตัวเนี่ยยังไงก็ขายหมดนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะวิ่งไล่กินกันแบบสนุกสนานกันไปเลยครับ ยังไงก็เข้าไปติดตามดูนะครับอาหารปลาบอล หรรษานะครับเพื่อนๆไหน มีเวลานะครับ อยากลดต้นทุนอยากดูปลากินอาหารสนุกๆแบบนี้นะครับ โอเคครับวันนี้อากาศเริ่มดีนะครับ ยังไงขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ